ฮัลโหลแล้วก็
แล้วก็
มีมี่ เสย
นี่ชี้ วันเอ้ย เดี๋ยวเราเอาน้ำให้
โอ้ย ฮัลโหล เป็นตาคันมากเลยค่ะ ก็นะมองตา
เอาจริงอ่ะเออปล่อย
เอา หอมปะ หอมไหม
ดมใหญ่เลยสำรวจ
หอมไหมคะ
อีกไหมครับ
น้องบอกว่ากลิ่นนี้ไม่คุ้นเลย
แล้วเนี่ยมันไม่สนแล้วมันดมดมดมแล้วก็ไม่ว่าอะไรละ
ไม่ว่าอะไรละเดินไปได้
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว <laughs> มัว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 ก่อนมัวมัวก่อนมัวมัวก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตะปูใส่ไม่ต้องนะ
โอ้ย
เดินอยู่ตรงหน้าอุโมงค์อ่ะ
ไปไหนที่ไหน
เดี๋ยวแน่ตรงนู้นนะ
เอาโก้ เอาโก้ค่ะ
มันดมใหญ่เลย
เอาโก้ค่ะ
มีขึ้นไปมีขึ้นไปมีขึ้นมีมามาเข้าไป เข้าไปมาเร็ว มีมาเร็วมีมา
โอ้
เร็ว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 ไปขึ้นนะขึ้นมาเร็วชี้มา เร็วมีขึ้นมา
เออ
ชี้มานี่มาชี้มาชี้มาชี้มาเนี่ย มาเร็ว มานั่งนั่ง ปกติที่ผมนอนแกก็จะไอเนี่ยมันก็จะมานอนเฝ้า
อ๋อค่ะมันมาเฝ้าตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
คู่กัน ใช่ใช่
โอ้เป็นตาซังค่ะ น่าชังมากเลยค่ะ
เก้าเก้าเก้า ไป
ได้เกาเหมือนปุนเกาวัวที่ฟาร์มเลยค่ะ
เกาให้เกาดีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนกันเลย
บอกแล้วมันเชื่องอยู่ไม่ได้น่ากลัวบางแก้ว
อ๋อมันดูน่ารักมาก
อ่ะคุณนั่งก่อน
เออ
นั่งก่อนนะคะ
เออเออเออ
โอ้ดูน่ารักมากเลยค่ะ
น่ารักตรงนี้ต้องอาบน้ำดีๆ
พัดลมมันมาถึงตรงนี้ไหมไม่ถึง
เดี๋ยวจะให้นั่งตรงนี้ไหม
ไม่ ไม่รัศมีมันอ่ะมันมืดมันมืดเอาตรงนี้ก็
อ๋อ มานี่เอาไปละ
ฮะ
กินน้ำได้นิดเดียว
ไปกินน้ำก่อน
โอ้ดูทรง ผม
จริงๆ
จะเรียกว่าทรงผม
ขนมัน จะสวยมากเลยนะคะ
แบบ ทรงผมแบบ <laughs> เลิศมากเลยจ๊ะเอ
โมฮอคมาก
ชิ เอา ดูทรงผมน้องนะคะดูทรงผมน้องนะคะ เลิศขนาดจ้า คนน่ะ คู่หูดูโอ ชิ สีขาว ตัวผู้ โลโก้ตัวเมียค่ะ น่ารัก
เอาเก้าอี้ขาวไว้ข้างนอก